เคยไหมครับ เวลาปฏิบัติธรรมแล้วกำหนดสติว่า เมื่อกี้โกรธนะ แต่ตอนนี้สงบแล้ว เมื่อกี้ฟุ้ง แต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้น อ๋อ นี่คือจิตโมหะแน่ๆ ซึ่งดูเผินๆ เหมือนเรากำลังกำหนดสติรู้หรือดูจิตอยู่ แต่จริงๆ แล้วอาการแบบนี้คือ เรากำลังเผลอคิดเรื่องจิตอยู่ครับ นี่แหละครับสิ่งที่อาจารย์วิปัสสนาเตือนเสมอว่า ระวังอย่าให้ดูจิตกลายเป็นคิดจิต การกำหนดรู้ในวิปัสสนาสำหรับกลุ่มฐานจิต วิธีที่ถูกต้องคือการไปรู้ตรงๆว่า จิตเป็นอย่างไรในขณะนั้น อย่าไปคิดวิเคราะห์จิต ถ้าโลภให้รู้ว่าโลภหนอ ถ้าโกรธให้รู้ว่าโกรธหนอ ถ้าฟุ้งให้รู้ว่าฟุ้งหนอ ถ้าเบาให้รู้ว่าเบาหนอ หรือถ้าคิดก็ให้รู้ว่าคิดหนอ รู้ไปตรงๆเลย ไม่ต้องใส่ความเห็น ไม่ต้องใส่คำอธิบายใด ๆ เพิ่ม ซึ่งหลายคนพลาดตรงนี้แหละครับ พอรู้จิตแวบเดียวก็ไปคิดต่อทันที ทำไมเรายังโกรธอีก แบบนี้ถือว่าปล่อยวางได้ไหม เราดูจิตถูกไหม แล้วสุดท้ายผู้รู้หายไปกลายเป็นผู้คิด แล้วสิ่งที่ต่างกันระหว่างดูจิตกับคิดจิตมีอะไรบ้าง ดูจิตคือ รู้ตรง คิดจิตคือ แปลความ ดูจิตเป็นปัจจุบัน คิดจิตเป็นอดีตหรืออนาคต ดูจิตมีสติแล้วตัด คิดจิตขาดสติแล้วต่อ พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อเห็นก็เพียงแต่เห็น เมื่อได้ยินก็เพียงแต่ได้ยิน เมื่อรู้ก็เพียงแต่รู้ ไม่ต้องยึดมั่นในสิ่งใด ๆ เป็นการรู้ที่ตรง ไม่ต้องแปลความ เพราะทุกครั้งที่คุณใส่คำว่าทำไมต่อท้าย นั่นคือจุดที่ผู้รู้แปลงร่างเป็นผู้คิดทันที จิตโกรธก็รู้ ยังโกรธอยู่ก็รู้ โกรธดับแล้วก็รู้ แค่นี้ก็จะเห็นตามจริงว่ามันเปลี่ยน มันเกิดดับตลอดเวลา ไม่ใช่ดับด้วยการบังคับ แต่ดับเพราะสติไปรู้ สรุปเทคนิคดูจิตไม่คิดจิตอีกครั้งนะครับ หนึ่ง. รู้ตรงไม่ต้องแปล เห็นจิตแบบที่มันเป็น สอง. รู้แล้วตัด ไม่คิดต่อ ไม่ตามต่อ และ สาม. รู้บ่อยๆ ให้ต่อเนื่อง ทั้งในสมาธิเดินจงกรม และในชีวิตประจำวันครับ